สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมชื่อก๊อตครับ
อยู่ กับผมเบลเกิดนะครับอยู่กับใครครับ
น้องชื่อก๊อตครับ
โอเค วันนี้เราจะมารีวิวรถน้องก๊อตนะ
ครับ
มาจากไหนอะน้อง
มาจากนาสารครับ
มาจากนาสารนะครับ
ครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวรถเวฟ
100 UBOX
UBOX
2005ครับผม
เวฟ100มันมีหลายรุ่นเนาะ
มีหลายรุ่นครับ
มีรุ่นอะไรบ้างครับที่รู้
มีเวฟ100กับเวฟ Z แล้วก็เวฟ S อีกคันหนึ่ง
แล้วนี่เขาเรียกว่าเวฟอะไรฮะ
UBOX
UBOX
ครับผม
ไม่ใช่เวฟ Z
ไม่ใช่เวฟ100 UBOX 2005ตัว
สอง
ไอ ถังหลัง
อ๋อถังหลังเป็นยังไงอ่ะขอดูหน่อย
เนี่ยมันมีถังหลังก็ เนี่ยมันมีถังน้ำมันมันอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ
อ้าวแล้วตัวอื่นอ่ะ
ตัวอื่นมันจะอยู่หน้า
อ๋อ
แต่มันจะมีเว็บ Z เว็บ Z จะอยู่คล้ายกันแต่มันจะ ไม่เหมือนกันอยู่มันจะมีอยู่ที่เดียว
ไม่ ทรงมันจะไม่เหมือนกัน
ครับผม
โอเคโอเค ก็น้องก๊อตก็เห็นกันมานานแล้ว
ครับ
ไม่เคยได้รีวิวสักที
ครับผม
วันนี้สกิดผมมานะครับผมก็เลยรีวิวให้น้องเขาสักนิดนึงแล้วกันอ่ะ ไหนๆก็เปิดโอกาสให้น้องได้รีวิวของรถตัวเองละก็น้องก็ไล่อะไรเองเลยนะ
ได้เลยครับ
ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผมน้องก๊อตเชิญเลยครับมีอะไรบ้างฮะ
ชุดหน้า
เฮ้ยมาถึงก็ชุดหน้าเลยนะ
โช้คหน้าสเตท650ครับ
600
ร้านพี่บอยอะไร นาสารจัดให้ครับ
พี่บอยอะไรนะสารจัดให้เอ๊ะคุ้นๆนะชื่อเนี้ย
ครับผม จาน ครับ
นะ
คัน125คันที่พี่เวเพิ่งรีวิวไปครับ
อ๋อโอเค
จานดิส มีรู้ยี่ห้ออะไรแล้ว500ครับ
500 บาท
ครับพร้อมน็อต
สเต็ดหกนี่เท่าไหร่ฮะ
ไทเท 650ครับผม
ใช้ดีไหมน้อง
ก็ได้อยู่นะ
เหมือนโชคเดิมไหมหรือว่าแตกต่าง
มันก็คล้ายๆพี่ถ้าเรามาเอามาประกวดมันก็ใช้ได้อยู่ถ้าเราไม่
อ๋อโอเคครับผม
ปั๊ม750ปั๊มร่วง
750
ครับสายถักเอิญ210 บาทครับผม
จำได้หมดเลยเหรอ
จำได้ครับ
โอ้เพิ่งแต่งนี่
ครับ
อ๋อโอเคครับ
ขอบโยโก
ขอบโยโก
หน้าหลัง 900ครับ
นี่นะฮะ
ครับผมยะ
ขอบ 1.4 ไหมครับนี่
ขอบ17ครับยังไม่ได้เปลี่ยน
ขอบ17แต่ว่ามันเป็น 1.4
ครับก็ประมาณนั้นนะ
โอเค ก็คือมันจะใหญ่มันจะบานกว่า 1.2 เนาะ
ครับผม ยาง60/80
60/80
เนี่ย
ก็ประมาณ225ไหม
ครับ2225ประมาณนั้น
โอเคโอเค แล้วก็มีไล่เนาะ
รถน็อต
น็อตทอง
ครับ
แล้วก็
เล็กน้อยขาจับปั๊ม350
ขาจับ ตัวนี้ทำไมไม่เหมือนคนอื่นวะ
มันเป็นขาจับของสเตท6ครับ
อ๋อ
มันถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราใส่สเตท6เราก็ต้องซื้อขาของสเตท6มา
โอเคโอเคโอเคครับ
ตะกร้าเลด ไอ้นี้ฟรี
เฮ้ย
เพื่อนของเพื่อน
พี่ อ๋อเพื่อน
แลกกับเพื่อน
รักข้างบ้านไหมไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มือเบรก CRG
มือเบรก CRG ครับผม
พี่บอย จัดมา140 บาท
140 บาทโอเคครับ
น็อตทองฟรีพี่บอยให้ฟรีครับ
พี่บอยให้ฟรีด้วย
ครับผม
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
โอ้โหทำไมพี่บอยใจดีจังอะ
ประกับสองสาย
โอเคครับ
แต่ใส่หลอกสายหนึ่งสายจริงสายหนึ่ง นี่คือสายจริงอันนี้สายหลอก
อ๋อ ไอพี่อยากรู้ว่าสองสายเนี่ยจริงๆมันใช้ ถ้าเป็นแบบของแท้ๆนี่เขาใช้งานกันจริงไหม
จริงครับมันจะมีรถอยู่รุ่นหนึ่งคือ MSX ใช้สองสาย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไอ้นี่คือใส่เพื่อความสวยงาม
อ๋อโอเคเฟี้ยวนะ
ครับมันสวย
คนคิดแบบของแต่งพวกรถอันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าเขาคิดยังไงแต่ความคิดเขาเฟี้ยวนะ โอเคครับ
ของแอนอันนี้ CCP PPP PPG
CCP
สั่งใน Lazada
Lazada
ครับ
สั่ง Lazada ของแต่งเนี่ยนะ
ครับ
เท่าไหร่ฮะ
อันนี้239 บาทลงค่าจัดส่ง
รวมค่าจัดส่งโอ้โอเคครับ
ครับ ชิวหน้า125 SII
เดี๋ยวไม่ใช่ของตัวเวฟ100
ไม่ใช่เอามาใส่นอก
เฮ้ย อ๋อโอเคโอเค
อันนี้เป็นแบบเดิมอันนี้100 เดียว
100 เดียว
ร้านช่างวิทย์
ร้านช่างวิทย์นะครับผมโอเคครับมีอะไรต่อฮะ
มือคาร์ดหล่อ
หลอกไหม มือหลอกว่ะธรรมดาที่ไหน
เนี่ยสปริงอยู่ข้างในเนี่ยสปริงอยู่ข้างในนะครับ
โอเคโอเคมือคัดหลอกเวลาเปลี่ยนเกียร์ทำไง
ก็ย้ำเล่น
เฟี้ยวแท
คันเกีย้ร์170ร้านพี่บอยครับเนี่ยร้านเนี้ย
อ๋อพี่บอยอะไรนาสารนะครับผม
ครับคันเกียร์
คันเกียร์นะฮะ
ครับผม
มีอะไรอีกครับ
ต่อไป
เฮ้ยคันนี้รู้สึกว่าพี่บอยอะไรนาสารเยอะนะ
ครับ
เป็นสปอนเซอร์ปะเนี่ยพี่บอยเป็นสปอนเซอร์ปะเนี่ย
เป็นครับเป็น
โอ้โห
โช
โชคครับผม
ไฟ ก๊อป800ครับร้านพี่บอยเหมือนกัน
800 แต่สวยนะงานเนี้ย
พี่บอยแกลงมาเที่ยวนาสารแกเอาลงมาฝากด้วยเลยครับ
อ๋อสวยนะสวยนะ
สั่งไป ครับ
โอเคครับ
บังโซ่เคปล่า120 บาทครับร้านพี่บอยเหมือนกันครับ
เคปล่า
ครับ
120 บาท
ครับผม
โอ้
เป็นงานเจาะแบบเนี้ย
เออว่ะสวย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  โอเคครับ
อาร์มยืด2 นิ้ว DKT ของหน้าดำ
DKT ของน้าดำคลองเตย
อันนี้พี่บอยลดให้พิเศษ900
เหลือ 900ทุกคนลองไปสืบราคาดูนะว่าเท่าไหร่แต่อันนี้คือได้มา900
ครับ ครับ
บาท
ไปนั่งร้านเกทุกวันเหมือนเกลดให้พิเศษ
อ๋อโอเค
ช่วยขายของ พักเท้า หลัง
แต่ง
แต่งครับ150คู่นึงครับ
150คู่หนึ่งนะ โอเค
ก่อป้ายทะเบียน100 เดียว
กรอบป้ายทะเบียน101ล้อหลังก็โยโกเนาะ
โยโกครับ
โอเค
ยาง
เฮ้ยที่ถ่ายทะเบียนนี่มัดตัวง่ายเลยนะฮะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่เลยครับผมไม่เล่นครับ
ไม่เล่นหลังถนนแล้ว
ไม่เล่นไอเลิกเล่นแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อก่อนเคยเล่นแรง
ครับ
แต่มันไม่เข้ากับ ซิลหน้าตาไม่ให้เล่นแรงเลยก็เอามาประกวดเลย
เล่นแรงหน้าตาไม่ให้
ครับมันแบบว่าไงเราเงินมันแบบว่าเมื่อก่อน คันนี้เคยทำแรงอยู่แล้วทีหนึ่งแต่
ครับ
มันขี้มีปัญหา
อ๋อ
ก็เลยจับมาประกวดเลย
รถมีปัญหาบ่อย
ครับผม
ก็เลยท้อใจก็เลยมาสายประกวดดีกว่าก็นี่ก็เพิ่งจะเริ่มแต่งใช่ไหม
ครับ
ก็อนาคตอาจจะได้เปลี่ยนไฟเบอร์เนาะ
อนาคตอาจจะมี EP 2
EP 2ด้วย
ครับเพราะว่าตอนนี้อะไรบางส่วนสั่งไปหมดแล้ว
โหจริงเหรอ
ครับ
ต้องรอติดตามนะคันนี้จำไว้ให้ดีโอเค
ครับ จำไว้
อันนี้ผมก็แปลกตาจริงๆเพราะว่าตอนแรกน้องไม่ได้แต่งสวยแบบนี้ คือเป็นแต่งปกติ
แต่งแบบว่าเน้นๆขับรถเล่นๆแต่พอปุ๊บ
แต่ณตอนนี้คือแต่งใส่อะไรเยอะขึ้นนะ
ครับผม
ก็เป็นดุมเจาะด้วยเนาะ
ฝาเบรกเจาะอันนี้ 250พี่บอยลดให้พิเศษ250
ฝาเบรกเจาะ 250 บาทแล้วก็จะมีตัวรอง
ครับผม ตัวไอ้นี่มือลิงฟรีพี่บอยให้ฟรีครับ
มือลิงก็ฟรี
ครับมือลิง
โอ้โห
ไอ้นี่300ครับ มือ
โอ้ตัวนั้น300เลยเนาะ
ครับหลีดแท้
เลนแท้ด้วย
ครับ
ว้าวแล้วตัวยึดสีทองนั่นนะครับคืออะไรฮะ
ตัวอ๋อตัวนี้พี่บอยให้ฟรีเหมือนกันครับ
ว้าว
ลองดู
พี่บอย พี่บอยพี่บอยจะไม่ขายอีกแล้วใช่ไหมให้ฟรีทุกอย่างโอ้ตายแล้วพี่บอยโอเคครับแล้วก็ครอบ
บังความร้อนอันนี้120 บาท
สายดันโลเมื่อก่อนเมื่อ30 ปีที่แล้วใครไม่ใส่แม่งโคตรเฉยนะครับ
ครับผม
จริงๆนะผมพูดจริงๆนะ
เชย อันนี้คันตีหลัง
โอเค คันเบรกหลัง
ครับ350
มันใช้แตกต่างกันไหมน้อง
มันไม่แตกต่างครับมันเหมือนปกติแต่คือเขามาทำเป็นงานไทยที่คือแต่งใส่สวย
ก็ใช่ อ๋อแล้วก็คันสตาร์ทนะครับ
คันสตาร์ทนี่ของ110 ไอครับ
110i
ครับเพราะว่า
แล้วเอามาประยุกต์เอาเหรอ
ไม่คือมันใส่ได้ลงพอดีก็คือเวลาถ้าเป็นของเดิมนะครับ
อ๋อ ครับ
เวลาเราลงเนี่ยมันจะติดบังโซ่ไอ้บังท่อ
อ๋อ
ลึงก็เลยเอาของ110เพราะว่ามันเกณฑ์ตัวนี้มันเท่ากันครับมันกว้างออกมา
มันหลบ อันนี้มันหลบออกมานี่
ครับเนี่ยเห็นไหมครับยาว
โอเคโอเคเข้าใจละ
ฝาครอบนี่เคปล่า อันนี้
ฝาครอบ Kevlar
120
120 บาท
ครับ
โอเคครับ
ไล่มา โอเค ต่อไป แกนนันโช90 บาทเลยลาซาด้า
โอ้ยอันนี้สั่งมาจาก Lazada เหรอ
ครับผม
มันดันได้จริงไหมอ่ะ ลองปิด
ได้จริงเนี่ยครับ
ลองเปิด ลอง
ปึ๊บแล้วก็
ไอ้เช็ดขี้
เมื่อก่อนอยู่เคียมเนี้ยเมื่อก่อนอยู่แค่เนี้ย
เหมื อนกับไฮดรอลิกเลยนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่ชอบอ่ะพี่ชอบ
เมื่อก่อนอยู่เคียมเนี้ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยว
ล็อกก่อนล็อกก่อน
ปึ๊บแล้วก็
ดัน
ปึ๊บ เมื่อก่อนอยู่เคียมเนี้ยต้องมาทำให้สูง
มันก็เป็นลูกเล่นเนาะ
ครับเมื่อก่อนอยู่เคียมเนี้ยพนักงานปั๊มขุย
อ๋อ
ใส่น้ำมันเองเลยใช่ไหม
ใส่น้ำมันยาก
ครับก็เลยต้องทำให้สูง
แล้วก็เบาะครับผม
โบนี้เมื่อก่อนมันโบนี้พาไปปาดมาประมาณ300ครับ
อ๋อพาไปปาดมาอีกทีนึง
ครับผมแต่ว่านี่ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วมันเริ่มขาดแล้ว
เริ่มขาดแล้วนะ
ทุกมากเลย
อ๋อทำงานอะไรครับ
เป็นเด็กช่างล้อ
เด็กช่าง10 ล้อ
ครับผม
ซ่อม10 ล้ออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
โอ้ไม่ธรรมดานะครับผม โอเค โดยรวมแล้วก็มาจากรถที่ทำแรงมาก่อน
ครับ
แล้วก็กลับกลายเป็นเบื่อซะงั้น
สายประกอบ เบื่อทั้งนั้น
เบื่อรถพังซะงั้น
ครับ
นะ
ครับ
ก็อาจจะไม่จบสักทีไม่จบไม่สิ้นมาแล้วแต่บุคคลเนาะ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับก็
เดี๋ยวรอ EP 2 EP 2เต็มกว่านี้
EP 2เต็มกว่านี้ด้วยนะ
โอเค
พี่ถามหน่อย
ครับ
ทั้งหมดทั้งคัน ทำมาเท่าไหร่เดี๋ยวก่อนจะถามอย่างนั้นเครื่องทำอะไรบ้าง
เครื่องยังเป็นเครื่องเดิมอยู่
นะตอนนี้ เดิมๆเลย
เดิมๆยังเป็นเดิมๆอยู่
มีแคมไหม
แคมไม่มีครับก็คือแบบว่ามันพังมาแล้วทีหนึ่งหลังก็ต้องถอดออกมันเลย
ล้อใส่เดิมเข้าไป
ใส่เดิมเข้าไปเลยครับ
แล้วก็ท่อ
ท่อเป็นท่อผ่าตลาดทั่วไปท่อผ่าหมก
ผ่าหมกโอเคเนี่ยพี่ขอฟังเสียงหน่อย
ครับ
ท่อผ่าตลาดทั่วไปใบละไม่ถึงพันไหม หรือพันกว่าบาทนิดๆ
ไปอันนี้ไปซื้อที่ระนองครับ900แถมบางโซ่ไอแถม900 900แถมคอ
อ๋อโอเคโอเคมาฟังเสียงสักนิดนึงฮะ เดิมๆครับ
ว้าวดังแล้วเหรอ
โอ้ยมียิงด้วยว่ะธรรมดาที่ไหนโอเคโอเคโอเคมันเป็นผ่าหมกเนาะมันไม่ค่อยดังเลยนะ
เป็นผ่าหมกจากแป๊บ
อ๋อแต่พอเวลาเปิดมันจะดัง
คือ แล้วเวลาเราเบิ้ลมันจะไปเพล
อ๋อโอเคโอเคราคาทั้งหมดครับทั้งคันเท่าไหร่ฮะ
ถ้าไม่รวมถอดเข้าถอดออกก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 ครับ
20,000
ครับเพราะว่าอะไรมันบางชิ้นคือปุ๊บหักปุ๊บหักก็ต้อง ถอดเข้าถอดออก
อ๋อแต่ถ้าเอาแบบสภาพแบบนี้ก็คือ20,000เลย
ครับประมาณนี้
ประมาณ20,000
ครับ
บางคนอาจจะดูเฮ้ยไม่ถึงป่ะวะไม่ถึงลองทำดู
เราทำดูแล้วจะรู้ว่าถึงแน่นอน
มันถึงแน่นอนมันถึงแน่นอนถึงแน่นอน นะครับ20,000 นะฮะ
เดี๋ยวชุดสี
สั่งไปแล้วเหรอ
สั่งไปแล้ว
โอเคต้องรอติดตาม EP 2นะ
เดี๋ยวให้อุ๊บไปก่อนดีกว่า
อุบไปก่อนดีกว่านะ
โอเคครับ
ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติม
ได้ครับ
บอกหมดเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากน้องก๊อตครับผมสวัสดีครับหวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะฮะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวฝากชื่อเฟซไว้
ได้ครับผมได้ฮะเวฟ100ครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ